มาพอยสุดท้ายครับผมสำหรับ KLX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับไตมุดทะเลมาเล KLX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Modify หนึ่งร้อยหกสิบสาม ซี ซี ครับ กับตัว ดับเบิลยู อาร์ Upgrade Turn Pro ไป เตรียมตัวใส่หมวกไว้ ลุยต่อ ฟังสัญญาณแล้วก็ออกตัวนะครับ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องรอก่อน รับชมเขาว่า KLX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Modify มันจะได้ขนาดไหน ออกไป ไปเลย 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 ไปตรงข้างล่างไป ไป กลับมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับสำหรับตัว KLX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ เป็นหนึ่งคลิปนะครับที่เราถ่ายเอาไว้ก่อนทำการส่งงานนะครับ ก็ตอนนี้รถนะครับทำการส่งงานเสร็จไปที่เรียบร้อย โอเคครับผม สำหรับเจ้าตัว KLX หนึ่งสองห้านะครับ เรียบร้อยครับทำการเปิดคันเร่งมากับเจ้าตูนบ้านโป่งกับตัว ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ โอเคครับก็ถือว่าทำการส่งงานเลยนะครับ เรียบร้อย รถของท่านแรงขี่สนุกครับตามคลิป ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ ก็บิดมันเลยครับ โอเคเราจะไปจุดต่อไปแล้วครับ จุดต่อไป จะไปลุยต่อแล้วครับ